Feel Good ความรู้สึกดีๆ ที่มีได้ทุกวัน การออกกำลังกายสามารถทำได้หลายรูปแบบ ซึ่งการออกกำลังกายแต่ละแบบนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีข้อดีต่างกันออกไปนะคะ โดยเราจะมาพูดถึงการออกกำลังกายแบบแอโรบิกกันค่ะ การออกกำลังกายแบบแอโรบิกเป็นกิจกรรมใดๆก็ตามที่ทำให้เลือดสูบฉีด และกลุ่มกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ได้ทำงาน นอกจากนี้เรายังเรียกการออกกำลังกายประเภทนี้ว่า Cardiovascular Activity หรือที่เรียกสั้นๆว่า Cardio นั่นเอง ตัวอย่างของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็อย่างเช่น เดินเร็ว ว่ายน้ำ ทำความสะอาดอย่างหนักหรือทำสวน การวิ่ง ปั่นจักรยาน เล่นฟุตบอล และอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตาม มีผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เราออกกำลังกายแบบแอโรบิก ระดับปานกลาง อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ อย่างเช่น การเดินเร็วหรือว่ายน้ำ โดยการออกกำลังกายแบบแอโรบิก มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างเลยนะคะ เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรก แอโรบิกช่วยให้หัวใจและหลอดเลือดมีสุขภาพดี โดยการออกกำลังกายแบบแอโรบิกจะช่วยให้หัวใจของคุณแข็งแรง และทำให้เลือดสูบฉีดไปทั่วร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดความดันโลหิต และทำให้มีคอเลสเตอรอลชนิดดีเพิ่มขึ้นอีกด้วย ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีลดลงได้ด้วยนะคะ และหากคุณกำลังอยู่ในช่วงลดความดันโลหิต และคอเลสเตอรอลแล้วล่ะก็ การออกกำลังกายแบบแอโรบิกที่มีความหนักปานกลาง ไปจนถึงระดับหนักมาก ประมาณ สี่สิบ นาที สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ก็จะสามารถช่วยลดความดันโลหิต และคอเลสเตอรอลได้ด้วย ถัดมา การออกกำลังกายแบบแอโรบิก สามารถช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สามารถควบคุมระดับของอินซูลิน และลดน้ำตาลในเลือดได้ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการคุมน้ำหนัก ทั้งนี้นักวิจัยยังพบว่า ผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทที่สอง ที่ออกกำลังกายแบบแอโรบิก หรือไม่ใช่แอโรบิก แต่เป็นการออกกำลังกายชนิดใดๆก็ตาม อาจจะได้รับประโยชน์ตามที่กล่าวไปด้วย การออกกำลังกายแบบแอโรบิก สามารถบรรเทาอาการปวดเรื้อรังได้ด้วยนะ เพราะหากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการปวดหลังเรื้อรัง การออกกำลังกายแบบแอโรบิก โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่ำ อย่างการว่ายน้ำ หรือการทำแอโรบิกในน้ำ หรือที่เรียกว่า Aqua Aerobics สามารถช่วยให้การทำงานของกล้ามเนื้อกลับมาเป็นปกติ และมีความทนทาน และด้วยเหตุผลที่ว่าการออกกำลังกายสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ จึงมีความสามารถในการช่วยลดอาการปวดหลังเรื้อรังได้ด้วย สำหรับใครที่กำลังมีปัญหานอนไม่หลับแล้วล่ะก็ การออกกำลังกายแบบแอโรบิกเป็นประจำ อาจจะช่วยบรรเทาปัญหานี้ได้นะคะ ซึ่งมีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับปัญหาการนอนเรื้อรังพบว่าผู้เข้าร่วมงานวิจัยที่ได้ทำกิจกรรมแบบแอโรบิกเป็นเวลา สิบหก สัปดาห์ มีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น และนอนได้นานขึ้นเช่นกัน อีกทั้งยังตื่นตัวระหว่างวัน และมีพลังงานมากขึ้น อย่างไรก็ตาม อยากให้คุณหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในช่วงเวลาใกล้เข้านอน เพราะอาจจะทำให้นอนหลับยากขึ้น แต่ควรเปลี่ยนไปออกกำลังกายก่อนเข้านอนอย่างน้อย สอง ชั่วโมงนะคะ และหากใครกำลังมองหาวิธีลดน้ำหนักแบบปลอดภัย การออกกำลังกายแบบแอโรบิกสามารถตอบโจทย์นี้ได้เช่นกัน เพราะมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่า ผู้เข้าร่วมงานวิจัยที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน ที่ทานอาหารเหมือนเดิม แต่ออกกำลังกาย จะเผาผลาญแคลอรี่ได้ประมาณ สี่ร้อย หรือไม่ก็ หกร้อย แคลอรี่ เมื่อออกกำลังกาย ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเวลา สิบ เดือน ผลปรากฏว่าน้ำหนักของทั้งผู้ชายและผู้หญิงลดลงมากๆ โดยอยู่ในช่วง สี่จุดสาม ถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตอนเริ่มต้น ซึ่งผู้เข้าร่วมวิจัยส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะออกกำลังกายโดยการเดิน หรือการวิ่งเหยาะๆบนลู่วิ่ง ซึ่งนั่นก็ถือเป็นการแอโรบิกเช่นกัน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะแอโรบิกสามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ โดยมีงานวิจัยพบว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเป็นประจำ และมีความหนักระดับปานกลาง สามารถช่วยเพิ่มอิมมูโนโกลบูลินส์ ซึ่งเป็นแอนติบอดีชนิดหนึ่งในเลือด และเสริมสร้างความแข็งแรงให้ระบบภูมิคุ้มกัน ในขณะที่คนที่ใช้ชีวิตแบบเนือยนิ่ง จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่ได้ทำงานดีขึ้น และระดับของคอร์ติซอลจะอยู่สูงกว่ากลุ่มคนที่ออกกำลังกาย และสุดท้าย การออกกำลังกายแบบแอโรบิกยังช่วยให้อารมณ์ของคุณดีขึ้นด้วยนะ เพราะการเคลื่อนไหวร่างกายอาจจะช่วยให้คุณมีอารมณ์ดีขึ้น ซึ่งมีงานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งพบว่า เมื่อผู้เข้าร่วมงานวิจัยเป็นโรคซึมเศร้า เดินบนลู่วิ่ง สามสิบ นาที จากนั้นรายงานการเปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์หลังผ่านไป สิบ วัน ปรากฏว่าผู้เข้าร่วมงานวิจัยทุกคนมีอาการของโรคซึมเศร้าลดน้อยลงมาก ซึ่งผลที่ได้บ่งชี้ว่า แม้การออกกำลังกายแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก็อาจจะส่งผลกระทบอย่างมากต่ออารมณ์ ซึ่งคุณอาจจะไม่ต้องรอเกือบสองสัปดาห์ที่จะเห็นผลด้วยซ้ำ เพราะการออกกำลังกายเพียงแค่ครั้งเดียว ก็อาจจะเพียงพอแล้วที่จะช่วยให้อารมณ์ของคุณดีขึ้นนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากความรู้รอบตัว กดไลค์เป็นกำลังใจ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ